วันที่ยี่สิบสองนะครับ ไปสอน ไปสอนเขียดน้อยกับได้หวกมา ว่าจะไปใส่เบ็ดนะครับ นี่ครับเบ็ดก็สี่สิบหลังนะครับ นี่ใส่ลงไป ทางทิศตะวันออกนะครับ นี่อยู่คือเก่าครับ เพิ่นว่าใส่ย่ำเบ็นบ่ถือดอกเงี้ยลอยเพิ่นว่านี่เอิ้นเงี้ยลอยก็ไปสอนเขียดหน่อยหน่อย ไปสอนเขียดกบหน่อยได้หวกน้ำ ได้อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบตัวนี่ละ ก็สิไปใส่จากนี่ละครับไป ลงไปนี่ครับนี่ครับ น้ำใส่ ขอบขอบกันเทไป เราใส่ย่ำกลางเว้นบ่ถือดอกเพิ่นว่า มา ย่ำคืนก็เคยใส่ละย่ำคืนปามก็สินอนในตัว ย่ำเว้นปามก็สิแล่นเล่นแล่นหยังหากินเหยอะหยังย่ำคืนมันอาจสินอนก็ได้คือคนล่ะ มันเมื่อยก็พักผ่อนย่ำคืนเนาะ ย่ำเว้นนี่ล่ะ ยามไปยามมามันจังบ่ยุ่งบ่กัด ย่ำคืนยุ่งหลาย นี่ตั้งแต่เขียดหน่อยเซลเลยนี่ใส่ลงไปนี่ละนี่น้ำซ้ำนี่กำลังพอดีเลยได้นี่ เท่ากับปัดปัดออกจะน้อย รอติดตามผลงานนะครับเหนือลอย ย่ามเบิดมือละมันนี่ ย่าง เดี๋ยวรอติดตามผลงานนะครับ